สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือว่าสทศ.ก็มั่นใจว่ากระดาษคำตอบโอเน็ตของชั้นม.6 จะไม่มีปัญหาเหมือนชั้นม.3 อย่างที่ผ่านมานะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการประกาศผลได้ไม่เกินวันที่ 10 เมษายนนี้ครับ นายสัมพันธ์พันพฤกษ์นะครับผู้อำนวยการสทศ.และก็นางเบญจลักษณ์น้ำฟ้ารองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ลงพื้นที่ตรวจสอบสนามโอเน็ตนักเรียนชั้นม.6 ที่โรงเรียนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อดูแลความเรียบร้อยของการสอบที่วันนี้มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 49,083 คนนะครับเข้าสอบทั่วประเทศ 3,988 โรงนะครับโดยมีข้อสอบทั้งสิ้น 2 ชุดเป็นแบบปรนัยที่มีตัวเลือก 4 ตัวเลือกนะครับและอัตนัยแบบเติมคำนะครับนายสัมพันธ์กล่าวนะครับว่าการสอบในครั้งนี้จะไม่ซ้ำซ้อนและก็ซ้ำรอยของนักเรียนชั้นม.3 อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ากำชับให้มีการทบทวนตรวจสอบความเรียบร้อยของกระดาษคำตอบอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้จะมีการประกาศผลสอบในวันที่ 10 เมษายนหรือว่าก่อนหน้านี้นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถนำคะแนน20%ไปยื่นเพื่อขอจบการศึกษาและขอออกหลักฐานทางการศึกษาสำหรับใช้สมัครสอบแอดมิชชั่นต่อไปครับ